เฮ้ยมีใครนั่งรถไฟไหมครับนั่งรถไฟแบบถูกๆครับผมนั่งรถไฟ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 อะไรวะฮะทำยังกับมันสิ่งที่ช่วยให้แกมีเงินอ่ะเฮ้ยแน่นอนสิคิดค่าบริการครั้งละ10 บาทมันนะบอกให้โอ้คนละ10 บาทนะเออนะ10 บาทแล้วนี่แหละเราไอ้เพื่อนเราพอผจญภัยเพื่อนยังไงนี่คือ ยังไงรถรางรถไฟรุ่นใหม่ล่าสุดนะเพื่อนนะเป็นรุ่นแบบว่ารุ่น limited edition เลยนะเพื่อนรุ่น limited edition หมายความว่าไงนะเพื่อนรอดูเพื่อนลองดูลองเลยอ่ะงั้นลาก่อนมีเฮ้ยเดี๋ยวก่อน อะไรวะนะ เอาไปทำงั้นก็ไอหมีอ่ะเอาก็ลองไงก็คิดว่ามันอย่างเงี้ยไอเพื่อนเลวเอ้ยทิ้งเราอีกแล้ว ได้อย่างงี้ดิเออนายไม่ใช้ไม่ได้อะแกรถเจ๊มันต้องมีรถไฟสิเพื่อนนะ รู้อะไรฮะโอเค ได้งี้จะช่างมันแล้วกันนะไปไหนอะยุ่งนะคนเขาจะไปตัดไม้กันอะไรทำงานหากิน อะไรก็ไม่รู้ตัดไม้ทำงานหากันดีกว่าโอเคตัดไม้ก็เก็บไปใช้ปีหน้านะคุณทุกท่านหมดเลยเอาล่ะ เจ้านายฮะใครเรียกว่าอ๋อเจ้านี่เหรอโอ้ดูใครเรียกตกใจเอาไอ้นี่คือว่าช่วยดันผมได้ไหมฮะดันฮะ หมายถึงฮะดันเหรอดันหน่อยไหมฮะโอเคโอเคดันไปเลยปุ๊บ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 นี่แน่ ฮะสนุกเลยฮะ เฮ้ยนี่อะไรเนี่ย นี่คือรถไฟเพชรฮะรถไฟเพชรเหรอว้าว ก็ดูจริงนี้เนี่ย สนุกไหมอ่ะก็สนุกฮะ <laughs> แล้วได้งี้ดิผมใครจะพูดว่าฉันโอเค แล้วแบบเนี่ยผมไปเอาจากถ้ำแห่งความลึกลับฮะถ้ำแห่งความลึกลับเหรอ ถ้ำแห่งลึกลับเปล่า นั่นแหละฮะเอาจากไหนอ่ะเจ้านายลองตามหาที่เป็นถ้ำดูฮะแล้วก็ลองเข้าไปแล้วผจญภัยดูฮะ ผจญภัยอะไร สนุกไหมสนุกฮะโอเคอีกรอบนึงต่อไป ไปเลยเป็นไง ไม่เร็วเลย <laughs> โอเคเขามาจากนี่นะงั้นเดี๋ยวจะเอารถไฟมาดีกว่า เอามาใหม่ว่าไม่เข้าใจโอเคแต่ก็อย่างน้อยก็เอามากันนะโอเคมา พร้อมแล้วพร้อมที่จะผจญภัยแล้วมา let's go เดี๋ยวเตรียมไว้ก่อนไอ้หน้ามือตามัวโอเคมา โอเคเดี๋ยวมาเนี่ยได้ฮะโอเคไหน <gasps> นั่นเหรอโอ้ โอ้โห มีรางรถไฟได้ฮะโอเคเราจะทำการ ครับเดี๋ยวไม้ให้ <laughs> โอเคมาทำการ ครับนี่เลยชืบ รางรถไฟรางรถไฟดีแน่เอ้ยรถไฟ เป็นรถไฟไอ้เรือโอเคงอน โอเคไหน เนี่ยเหรอ เฮ้ ข้างหน้ามีอะไรอยู่ว่ะเฮ้ยมันต้องเป็นประตูมิติแน่ๆเลยอะไรเฮ้ย มันโอ้ย ทองนี่ว่ะเฮ้ยเจ๋งนี่มันรถไหมครับสีทองโอเคเฮ้ยเจ๋งว่ะอะไรนั่นซึ่งมันเกิดอะไรขึ้นนี่ โอเคมาแล้วเนี่ยโอ้เอาละทะลุมิติอย่าเฮ้ย เฮ้ย what อะไรเนี่ยเฮ้ยอะไร อะไรเฮ้ยอะไรวะ อะไรอะมันเกิดเฮ้ยนี่เกิดนี่ขึ้นเนี่ยฮะอะไรเนี่ยฮะเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยมีสีสีมีเหล็กมี emerald มีเพชรแล้วก็มีทองเฮ้ยเฮ้ยสีสียังสวยอะแต่เอากลับดีปะเนี่ยเฮ้ยน่าสนใจเอากลับดีกว่าเอาละอย่างนี้เริ่มใหม่ดี ต้องตกใจออกไงเนี่ยฮะจะออกไงเนี่ยฮะหรือต้องสร้างบันไดจะพอไหมเนี่ยลองดิเผื่อเราลองดูเผื่อเราจะต้องแบบว่า ขับมาอีกรอบนึง ต้องกลับได้นะโอเคมาเฮ้ยปุ๊บมาแล้วก็ทีนี้ก็เป็นบันได บันไดเฮ้ยปุ๊บ บันไดเฮ้ยบันได บันไดบันได เชื้อปุ๊บปุ๊บมาพอไหมพอไหมพอแล้วพอนะพออยู่โอเคทีนี้ก็ทำการแตกมันไม้แตกหน่อไม้มา เฮ้ยปุ๊บปุ๊บโอเคทีนี้ เราการวางกันโอเคเราก็ขึ้นว่ะ โอ้ไม่ ไอเวนเอ้ย <laughs> มือลานโน อ๋อโอเคงั้นเดี๋ยวค่อยว่าอีกทีงั้นเดี๋ยวยืมของยืมของทองคำกันดีกว่า เดี๋ยวมาคืนนะแป๊บนึงเดี๋ยวคืนไปเลยฮู้เอาให้เอเมรอนโอ้ แย่ละโอเค ไหนก็จะอยู่ โอ้ดีครับผมเอ้ยยืมหัว <laughs> ยืมหัวเลยโอเค โอเคฮึบโอ้ไอ้ผมไม่ได้ตั้งใจไอ้ ผมไม่ได้แค่จะเอาเฮ้ยโอ้ก็เลยพวกนี้โอ้ยก็เลยพวกนี้เดี๋ยวผมจะไอ้เฮ้ยอย่าเว้ยหมัดเปล่าวิชาเปล่าวิชาเปล่าวิชาวาสลิน นี่มีฝึกมามีฝึก โอ้มันตบมันมานี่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  จะสู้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 เดี๋ยว ยังไงฮะยังไงฮะสู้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  เฮ้ย มันได้อย่างงี้ดิแค่จะเอานี่เฉยๆอะไรฮะฮะภารกิจเหรอ เอาชนะโกเลมทั้งหมดเอาก็ตบดีกว่าเมื่อกี้ <laughs> ไม่ตั้งใจแล้วขึ้นไงเราต้องเอาบันไดขึ้นไป ฮะฮะ เฮ้ มีผมด้วยฮะปุ่มโอ้ ว้าวกลับมาแล้วโอเคต่อไป เราไปทั้งนี้โอเคเราไปทองเอ๊ะมรกต ขอโทษนะแต่ว่า <laughs> มันจำเป็นนะขอสักบล็อกได้ไหม ตรงนี้มันสวยๆเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราค่อยมาคืนแล้วกันนะ ค่อยมาคืนแล้วกันเราขอสักบล็อกนึงเพื่อความสวยงามนะเพราะเราก็ไม่รู้จะเกิดอย่างนี้ขึ้น โอเค มาไปสิว่ะสีทองสีทองนี้เกิดขึ้นเดี๋ยวสิ วิวเอาละโอ้ยทองคำเร็วเอาล่ะนี่ซุปเป็นไงแม่ความสีทองนี่สื่อความร่ำรวยอย่างนี้เอาล่ะจะมีอะไรอยู่ข้างในนะไหนดูดิเจอปุ๊บปุ๊บ โอเค <laughs> ลอยละโอ้อะไรเดี๋ยวอย่าเพิ่งตีนะลอยนี่แหละ โอเค โอ้จะ ดันเหรอดันเหรอโอเคเฮ้ยมีปุ่มโอเคได้แต่ว่านั่นอะไรฮะ จงรวบรวมทองคำไปใส่ตรงนี้แน่นอนเลยใช่ไหม เอาล่ะทีนี้จะสู้ไงดีสู้อย่างนี้อย่างนี้แหละอย่างนี้แหละอย่างนี้ เฮ้ยโอ้ยทองคำโอ้ยเฮ้ยโอ้ นี่ตัดเปล่าวันมาตัวจากวัดสดนิด ปุ๊บปุ๊บปุ๊บนี่เข้ามาเข้ามาเฮ้ยทองคำไม่แย่แล้วจะว่าตีไม่เข้าดิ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  โอเคทองคำไปแล้วโอเคต่อไปโยนใส่เหรอ เก็บใส่ไหมสักหนึ่งปุ๊บ ทีนี้โอ้โหเฮ้ยดูเร็วมากโอเคทีนี้ก็น่าจะ แล้วไงต่อ หรือว่าต้องไปตรงนี้เพื่อแลกเปลี่ยนเหรอเอาทองแลกเปลี่ยนใช่ปะ ปุ๊บ เอาเนี่ยเป็นโล่ว้าวเป็นโล่การได้ด้วยเจ๋งแสดงว่า ต่อไปน่าจะโหดร้ายแล้วเลยอึ๊บเพื่อความสวยงามขอเก็บก่อน เพิ่มต่อไปไหนสีทองมาตรง ตรงนี้เหล็กก็มาตรงนี้เพื่อความสวยงาม เอาล่ะสิ่งที่ต่อไปน่าที่ดีสุดก็น่าจะเป็นเพชรนะคีเพชรมา let's go เอ้ยเดี๋ยวเพชรสุดท้ายดีสุดดี ใจก็ดีอ่ะขวาร้ายซ้ายดีขวาด้วยว่ะชอบอะไรร้าย let's go เมื่อก่อนเคยร้ายร้ายร้ายตอนนี้เป็นเสือสิ้นลายไม่ใช่ละโอเคปุ๊บโอ้ยปุ๊บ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 โอ้ยโอ้เอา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 โอ้ยโล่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 โอ้ยโอ้ย โอ้โอ้ เมื่อกี้อะไร โอ้โหเมื่อกี้หน้าสั่นเป็นแบบโอ้โห โอ้เข้าใจละเข้าใจละพวกแกมัน โห เราต้องปล่อยดิมาดู โอ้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 หน้าสั่นโอเคอะไรพวกแก มันนี่โล่นี่โล่กันนี่โล่กันเข้ามาเข้ามาโอ้แต่เพชรโคตรเยอะเลยสวยเฮ้ยเย็ดเค เอาละเฮ้ยปุ๊บโอ้ยเข้ามาเข้ามา ทำไมให้ไรโอ้กันที่เข้าที่36โอ้ยอย่างแรงเลยแต่ถ้าเราหมัดจะแรงมั้ง หมัดเปล่าเอ้ยเปล่าเปล่าหมัดเปล่าหมัดเปล่าเอ้ยเฮ้ยจะ โอ้โอเคมามามาเปล่ามาเปล่ามาเปล่าหมัดหมัดหมาหมัดเขี้ยวหมาป่า ไหนไหนจีก็ตีลงเลยฮะนี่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 เฮ้ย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 ตีรูยังเลยตีรูยังเลยตีรูยังเลยฮะหมัดป่าสู้ไหมมาหมัดป่าสู้ไหม เลยโหแล้ว500ใครจะสู้ได้โหอ้าวเดี๋ยวพี่ทำอะไรอยู่อ่ะไม่อยู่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 โอ้โหได้เพชรโคตรเยอะเลยอ้าวถึงต้องเสียเวลาสับบางสิ่งสิเนี่ย นี่เสียเวลาบางสิ่งคือสิ่งที่ดีกว่า โอเค เอาละทีนี้กลับไปเลยเอาละแล้วทางกลับทาง ไหนวะทางกลับทางไหนวะอ๋อว้าวเฮ้ยปุ่มไหนวะนี่ไงอึ๊บ สุดยอดเอาละต่อไปมรกตโอเคขอไปขึ้นมรกตเลยนะ let's go เห็นแล้วงงชิบหายเลยโอเคไป let's go ไหนที่ข้าจะมีอะไรรอเราอยู่ จุ๊บโอ้ว้าวดีครับพี่ เอาล่ะเป็นคอมพิวเตอร์โอเค กดดิ <laughs> โอ้ยโอเคเราขอคืนแล้วกันนะโอเคอึ๊บนี่สวยโอ้ยยังคืนได้อยู่เจ๋ง พวกไหนฮะไม่มีภารกิจเหรอหรือว่าไอ้ฟรี ฟรีเลยโอ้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 รู้สึกเหมือนอยู่ในห้องอาบน้ำเลยโอ้ นี่ ตีโลก็ตีตีตีโลก็ตีตีโลก็ตีมาโอ้ไงไงเป็นไงเป็นไงตีรัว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 เขามาดีครับผม บอกเลยผมพร้อมทุกอย่าง รอ เรือรอเรือรอลิงริงเรือริงเรือโอ้ยเอาเดี๋ยวเอาไปเอาโอ้โหเป็นไงโลกินแกดีเลยก็โอ้ รู้สึกตัวเลย อะไรอะไร นี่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  เนี่ยตีตีโอ้ยปูไม่หาง่ายรอบนี้โอเคทำตรงนี้พี่ทำตรงนี้มัดตูมาดูอย่างยืดนี่นะโอ้ยเยอะเลยเพชรเยอะมากเลยเนี่ยแย่แล้วโอเคกันแล้วโอ้หมดแล้วเหรอเอาแย่งเลยอะไรนี้ต่อไปนี้ก็คงเป็นแหล่งฟาร์มของเรานะแต่ว่าเราจะขึ้นไงดี ถ้าเรารวยนะ <laughs> ถ้าเรารวยแล้วนะเราจะต้องไม่ต้องมาห่วงนี่เราจะบอกให้ ไม่ต้องมาห่วง ไม่ ไม่ ไม่ทองคำเรามีตัวเองอ่ะโอ้โห ไม่น่าเลย ชีวิตนี้ โอ้อย่านะนี่จะเจอโอเค ขึ้นได้อยู่ขึ้นอยู่ขึ้นอยู่ขึ้นอยู่ โอเคแล้วก็ทำการเอาบล็อกวางขึ้นไปบน ฮึบ ฟึบโอเคน่าจะพอมั้ง ฮึบโอ้ ไม่ ไม่ทอไอเอไม่รอนไม่ โอ้ผมขอโทษครับพี่ผมขอโทษครับพี่ คือก่อนโอเคคือก่อนเดี๋ยวเขาวางใหม่ แกนะแกแกนะแก โอเคทีนี้ก็อึ๊บขึ้นมาขึ้นไปเอ้ยชิบปึ๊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 บโอ้ยฮึบโอเคสวยเฮียกองการ ขึ้นใกล้ๆหน่อย ฮึบเชื่อโอเค ต้องการความเสียวผมว่าเสียว ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ เอ้ยตรงนี้เอ้ยตรงนี้อึ๊บ อึ๊บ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 ฮึบโอ้ยอีกแล้ว กลับมาแล้วโอ้ยเป็น รถไฟที่สอดเสียวดีเนี่ยแต่เขาใช้ได้อยู่ ทีนี้ก็โอ้โหเต็มตัวเลยเฮ้ยแต่พวกเลยมันก็ใช้ได้เนี่ยแต่ว่าไม่ขนาดมือพี่อะน้องโอ้โหแต่สุดยอดเลยเฮ้ยขนาดจะมาอีกนะมาปล้นต่อ